รีวิวนี่เลยครับผม โดรนจิ๋วนะ เออโดรนจิ๋วนี่นะครับ ผมโดรนจิ๋วก็จะมีรีโมทมาให้นะครับผมแล้วก็มีตัวโดรนนะครับผมแล้วก็จะมีอ่า แบตนะครับแบตจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ถ่านนะครับ ในนี้ครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูให้ดูครับ เปิดดูกดตรงนี้ครับเปิดปี๊ดอ่า อันนี้ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า อันนี้ขึ้นบนลงล่าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หันซ้าย หันขวา ไปหน้า ถอยหลังนะครับ ผมปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะมีหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสาม
ซีซี แม่เก้า
อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเตียงกานะครับผม อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโรนนะครับ ตัวโรนก็จะมีใบพัดสี่ใบนะครับ
เอออายุ
เท่านี้นะครับ โอเค ขอโทษนะครับ เมื่อตะกี้ อ่ากล้องตกนะครับ ผมก็จะมีกันกันใบนะครับ กันอันนี้เขาเรียกกันอะไรกันใบพัดเออ
กันชน
กันชน เออ กันชนครับก็โรนจิ๋วมากเลยเท่ามือผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ เปิดตัวนี้
พินให้ในงั้นในว่าเด้อ
นี่ครับก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาบินให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปบินข้างนอกก่อนเดี๋ยวผมบินบินในบ้านก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณ คุณจอบนะครับ มาถือกล้องให้ผมหน่อยครับ โอเค เข้ามาเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มบินให้ดูนะครับ โอเค เปิดแล้วนะครับ นี่ครับ เข้ามาเลยสิครับผมเข้ามา เข้ามาสิสัตว์ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบินเลยนะครับ โอเค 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 ผมไม่ได้บินนานเลยนะครับจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปบินข้างนอกดีกว่านะครับผม โอเคนะ ไป